วันเนี้ยที่ไป cast มานะถ้าอาร์ตติดนะ เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวที่ปังปอนเลยเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวที่ปังปอนเลย
เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวที่ปังปอน
Pondney TV
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Pondney นะคะ วันนี้เราก็จะไปออดิชั่นศิลปิน และก่อนที่จะไปออดิชั่น1วันนะคะ ทางค่ายก็ให้เราได้ทำการตรวจโควิดนะคะ แล้วก็เอาผลไปให้เขานะคะ ผลตรวจก็ออกมาแล้วนะคะ ขึ้น1ขีดแปลว่าไม่ได้เป็นโควิดนะคะ แล้วปอนก็เลือกมาพักที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าไม่อยากตื่นเช้านะคะ จะเป็นของค่ายไหนก็ยังไม่บอกดีกว่านะคะ แล้วตอนนี้เราก็เหลือเวลาน้อยมาก ปอนต้องไปเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันอีกทีที่สตูดิโอ cast กันเลยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ปอนก็มาถึงสตูแล้วนะคะ แต่ว่าเราอะโดนเลื่อน cast ไปเป็นบ่าย 2ตอนนี้ก็ประมาณ 11:40 นะคะ ก็เลยมาหาร้านกาแฟนั่งรอ คือบนสตูอะคนเยอะมาก แล้วก็แบบไม่มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลย ตอนนี้ก็นั่งรอไปยาวๆ
2 hours later.
ทุกคนคะวันนี้ปอนก็มา cast กับน้องคนนึงนะคะ ชื่อน้องอาร์ตนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับน้องอาร์ตเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะไป cast มา
นานมากครับ
เมื่อคืนได้นอนไหม
หิวข้าวด้วย เมื่อคืนไม่ได้นอน
นอนมากี่ชั่วโมง
ประมาณ10 นาที
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่ปอนแหละเตรียมตัวให้ดี บ่ายสองเนี่ย
พอใจไหมกับสิ่งที่ทำไปวันนี้
ก็พอใจมากว่าที่ซ้อมมาได้ใช้หมดเลย
ก็คือเต็มที่แล้วเนาะ
เต็มที่แล้วครับ
คนเยอะไหมข้างบน
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาเรียกมาเป็นรอบ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปออดิชั่นแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้างครับแพ้เสร็จแล้ว
ก็ ตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้ว
บรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ก็มีอยู่5คน เขาก็ให้มาแสดงทีละคนทีละคน แล้วกรรมการก็บอกว่าคาดหวังเราด้วย เราก็แบบ
ว้าวกรรมการโหดไหมครับข้างใน
ก็ใจดีนะ ถือว่าใจดี ยังไม่โหดมากเท่าไหร่ ดีที่เราแบบไม่เขินแล้วก็ร้องไม่เพี้ยนอะทุกคนคะ แล้วตอนนี้ปอนกับอาร์ตก็จะไปหาอะไรกินต่อนะคะ ก็มารอดูกันนะคะ ว่าจะไปกินอะไร
ยังไม่กินข้าวเลยทั้งวัน
คนนี้ยังไม่กินข้าวเลย มาจากไหนคะ มาจากไหน
มาจากบางแสน
แล้วเราก็มากินเปปเปอร์ลันช์กันนะคะทุกคน ดูสีหน้าคนอดข้าวเกือบครบ 24 ชั่วโมง ข้าวเช้าก็ไม่กินนะคะ
มันกินไม่ทันเนี่ย
คือตอนนี้ข้างนอกสดใสข้างในซอมบี้ กับข้าวคำแรกของคนอดข้าว ที่บางแสนไม่มีใช่ไหม ก็จะเป็นครั้งแรกของการกิน Pepper Lunch อร่อยแล้วก็หิวด้วย
เนี่ยวันเนี้ยที่ไป cast มานะถ้าติดนะ เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวพี่ปังปอนเลยเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวพี่ปังปอนเลย
เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวพี่ปังปอน
จริงเหรอ
ให้เลือกร้านเลยอยากกินร้านไหน
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
ท่านผู้ชมดูเอาไว้นะคะ ก็ ก่อนจะแยกกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะไป cast เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาร์ตก็ไป cast บ่อยเนาะไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากแบบว่า character เราที่เขาอยากจะได้มันไม่ตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฝาก trick หน่อยอาร์ตก็เป็นคนที่แบบว่าไป cast บ่อยมาก ก็อยากจะให้ฝาก trick ว่า เลือกการแต่งตัวไปออดิชั่นยังไงดี เลือกเพลงยังไงดี
สำหรับการแต่งตัวนะครับก็เลือกในแบบที่เราชอบก่อน แล้วก็ลองใส่ดูแล้วก็ดูกับบุคลิกเราว่ามันเข้ากันไหมถ้ายังรู้สึกว่ามันยังแปลกๆยังไม่เข้าก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆเลยก็ดูจากดาราที่เราชอบอะไรเงี้ยก่อนว่าเขาแต่งตัวยังไงหรือแบบ เน็ตไอดอลหรือคนดังๆอะไรเงี้ยที่คนที่เขาแบบดูมีสไตล์อย่างเงี้ยก็ลองเอามาปรับใช้ได้ ส่วนเรื่องเพลงที่จะใช้ ก็เอาเพลงที่เราถนัดก่อนครับ ไม่ต้องเพลงที่ยากเกินไปแบบใช้พลังอะไรขนาดนั้น เอาเพลงที่
เป็นสไตล์เรา
มัน สไตล์เราไม่ยากแต่ทำออกมาให้มันดูเป็น professional จะดูดีกว่าการเลือกเพลงยากมาแล้วเราทำได้ไม่เต็มที่
ของปอนก็แบบว่าเวลาเลือกเพลงอ่ะจะเลือกจากที่เป็นช่องเสียงที่เราถนัดก่อน แล้วก็เลือกอันที่เราแบบ enjoy กับมันอ่ะเราสนุกกับเพลงเนี้ยแล้วก็การแต่งตัวก็จะเลือกจากนิสัยตัวเอง ก็คือแบบเราไม่ได้เป็นคนแบบเซ็กซี่ไปเลย แล้วก็ทำอะไรที่แบบมันครั้งหนึ่งของชีวิตอ่ะ อย่าให้มันแบบเสียใจทีหลังอ่ะทุกคน
ใช่ ทำให้เต็มที่เลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ปอนก็อยู่ที่พักของปอนแล้วนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมาก แต่ว่าก็สนุกมากด้วยนะคะสำหรับคลิป One Day with Pondney ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Pondney TV ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจ Pondney นะคะ ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย